วันที่ 2 การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 42 สุพรรณบุรีเกม ทางด้านทีมเจ้าภาพฟุตซอลหญิงสุพรรณบุรีแพ้ให้กับทีมขอนแก่นที่มีทีมชาติไทยถึง 4 คนครับ
เริ่มต้นกันที่การแข่งขันฟุตซอลหญิงรอบแรกสายที่ 1 แข่งกันที่สนามกีฬาโรงเรียนจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นการพบกันระหว่างขอนแก่นในเสื้อสีชมพูที่นำโดยจิรประภาทัพสุรี อรไทยศรีมณี ดริกาเพียไพลุน และจิรประภานิ่มรัตนสิงห์ผู้เล่นทีมชาติไทยชุดเหรียญทองซีเกมที่เมียนมา พบกับทีมแชมป์เก่าเจ้าภาพสุพรรณบุรีที่นำโดยประภัสสรศรีโรจน์พัชรพรศรีเมืองผู้เล่นทีมชาติไทยชุดเดียวกันซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าดริกาเพียไพรุนที่เหมาคนเดียว3ประตูช่วยให้ขอนแก่นชนะแชมป์เก่าเจ้าภาพสุพรรณบุรีไปได้6-3 เก็บชัยชนะเป็นนัดที่2ติดต่อกัน ทางด้านหนึ่งฤทัยสะเวียงทองผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมขอนแก่นเปิดเผยว่า พอใจผลงานของลูกทีมในระดับหนึ่ง ซึ่งได้ตั้งเป้าหมายในการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในขณะที่ทางด้านจิรประภาทัพสุรีกัปตันทีมฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยที่เล่นให้กับทีมขอนแก่นเปิดเผยว่าผลงานในวันนี้ยังต้องมีข้อปรับปรุงอยู่บ้างแต่อย่างไรก็ตามนัดต่อไปจะเล่นให้เต็มที่
ก็สำหรับการแข่งขัน2แมตช์ที่ผ่านมานี่คือเราได้เห็นเกมที่เราจะเล่นกับคู่ต่อสู้น่ะ หลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะว่าตั้งแต่เจอกับกำแพงเพชรเนี่ยเราก็เจอคู่ต่อสู้ ขึ้นมา press แดนบนแล้วก็ mark คู่ต่อสู้มาเจอของสุพรรณบุรีเนี่ยก็มีการเล่นเจอการระบบการเล่นแบบ power play นะคะมันก็ทำให้เราได้เตรียมไปเรื่อยๆนะคะส่วนการเล่นกับแมตช์อื่นๆเนี่ยต้องพิจารณาเป็นแมตช์ต่อแมตช์ไปเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้จะเล่นกับเรายังไงแต่ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเล่นกับเรายังไงเนี่ยเราก็มีวิธีที่จะแก้ไขอยู่แล้วค่ะ
ตั้งเป้าไว้ว่าไงบ้างครับ
ตั้งเป้าไว้ต้องเข้าชิงชนะเลิศค่ะ
แล้วสำหรับผลงานในวันนี้พอใจผลงานของทีมมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็พอใจค่ะแต่ก็มีบางส่วนที่ยังต้องแก้ไขที่ยังขาดไปอีกนิดนึงก็คือทำให้เราเห็นข้อบกพร่องก็คงจะนำข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นใน2เกมแรกๆเนี่ยโดยเฉพาะเจอกับกำแพงเพชรกับสุพรรณบุรีที่มีตัวนักกีฬาทีมชาติเนี่ยทำให้เราเห็นข้อบกพร่องหลายอย่างนะคะก็ทำให้เรามีเวลาแก้ไขค่ะคิดว่าจะ เด็กๆประสบการณ์เขามีเยอะอยู่แล้วค่ะคงจะดีขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
เป็นไงบ้างครับผลงานวันนี้
ก็พอใจค่ะ แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ค่ะ ที่ต้องแก้ไข
คิดว่า ต้องปรับปรุงอะไรบ้างครับ
ก็ทั้งเกมรับแล้วก็ทั้งระบบทีมอะค่ะ ก็ยังมีบางส่วนที่ต้องผิดพลาด เอ้ยที่ต้องแก้ไขด้วยค่ะ
ในฐานะที่เป็นทีมชาตินี้กดดันมากน้อยแค่ไหนครับการเล่นกีฬาจังหวัดเล่นกีฬาแห่งชาติเนี่ยครับ
ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ค่ะ ก็เอาที่ฝึกซ้อมมาเล่นค่ะ แล้วก็อีกอย่างมันก็ต้องปรับให้เข้ากันนะคะว่าไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันกับเพื่อน ก็ขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนนะคะ เข้ามาติดตามชมกีฬาแห่งชาตินะคะ ที่สุพรรณบุรีเกม
ต่อกันที่การแข่งขันว่ายน้ำเปิดสระวันแรกมีการชิงชัยทั้งสิ้น 6 เหรียญทอง ในประเภทว่ายเดี่ยวผสม 400 เมตรชาย รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าณัฐพงษ์เกียรติอินจากเชียงใหม่ ที่ว่ายตีคู่กับเจรพงษ์สักวัฒน์จากกรุงเทพมหานครมาโดยตลอด แต่สุดท้ายเป็นทางด้านณัฐพงษ์เกียรติอินที่ว่ายได้ดีกว่าในท่ากบแซงเข้าแตะขอบสระเป็นคนแรก ด้วยเวลา 4 นาที 34.47 วินาที ที่ 2 เจรพงษ์สักวัฒน์จากกรุงเทพมหานคร ที่ 3 ธีรภพหอมดอก จากฉะเชิงเทราต่อกันที่ประเภทฟรีสไตล์ 200 เมตรหญิง รอบชิงชนะเลิศ เงือกอุ้ม ณัฐฐานันท์จันกระจ่าง จากชลบุรี ที่ว่ายม้วนเดียวจบ แตะขอบสระเป็นคนแรก ด้วยเวลา 2 นาที 1.87 วินาที ทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติของตัวเอง 2 นาที 2.46 วินาที เมื่อครั้งการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 38 ตรังเกม ในปี 2552
ติดตามรายงานพิเศษกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 42 สุพรรณบุรีเกมได้ใหม่ในช่วงข่าวของวันพรุ่งนี้จิรพันธ์ศิรบุตรถ่ายภาพอรรถพันธ์สาคร ทีมข่าวทีสปอร์ตรายงานจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ